วันนี้ดูแขกบางตาไปนะ
ค่ะก็เป็นธรรมดาค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันสวดสุดท้ายแล้ว
หนูดาวนี่แกเป็นเด็กดีนะ เรียนเป็นก็เก่ง แต่เสียดายไม่น่ามา ต้องมาเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุเลย
มันไม่ใช่อุบัติเหตุหรอกค่ะ ดิฉันทำใจได้แล้วค่ะ
เก่ง รู้นะว่ามึงจะต้องจัดการยังไงต่อไป การให้เสร็จล่ะ
พอแกไปแล้วพี่
แล้วไงอ่ะ
แค่ขอให้ ลดลงจากที่พี่ขอไปอะพี่
มันไม่ได้ ฉันไม่ยอม
น่าพี่ ไงดาวมันก็ตายไปแล้ว พี่มันยอมไปเถอะ แล้วก็เอาคลิปนั่นนะให้ผอ.ไป เรื่องมันจะได้จบ
แกกล้าเอาศพคนตายนี่มาต่อรองเลยเหรอ
นะพี่ ช่วยฉันหน่อยเถอะฉันขอร้องอะพี่ นะเรื่องมันจะได้จบไป
ค่ะคุณผู้ชมยังอยู่กับศิลป์สโมสรนะคะกับเรื่องราวของเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติค่ะและตัวอย่างหนังที่คุณผู้ชมเห็นนะคะเป็นหนังสั้นเรื่องแม่นะคะซึ่งอยู่ในโครงการหนังสั้นเล่าเรื่องโกงเคยฉายทาง THAI PBS แล้วนะคะและครั้งนี้ค่ะหนังสั้นเรื่องแม่นะคะมีโอกาสที่จะเดินทางไปถึงเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติรอตเทอร์ดัมด้วยนะคะในสายประกวดของ Tiger Awards เป็นหนังสั้นนะคะถามถึงความตั้งใจของพี่นุชนิดนึงนะคะว่าตอนแรกตั้งใจจะให้ถึงขนาดหนังสั้นเรื่องนี้เดินทางไปเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยคิดอะค่ะเพราะว่าเราก็ทำหนังสั้นเยอะในปีหนึ่งนะคะมีคนมาให้เราอย่างโปรเจกต์เล่าเรื่องโกงเราก็ทำด้วยความที่เรามีไอเดียเราอยากทำเราก็ทำพอทำเสร็จเนี่ยก็ฉายไปเมื่อประมาณสัก
ค่ะ
ไม่กี่เดือนมานี้นะคะแล้วก็พอดีปกติค่ะจะชอบมีเพื่อนนะคะเป็นโปรแกรมเมอร์ในเทศกาลเขาก็ชอบถามแล้วว่ามีอะไรหนังใหม่ๆที่เราทำบ้างเขาอยากดู
ค่ะ ค่ะ
พอดีเราทำหนังยาวด้วยทุกคนเขาก็รอหนังยาวเราด้วยเราก็เลยส่งหนังสั้นไปเขาดูก่อนพอส่งไปก็เขาก็ชอบกันอย่างเช่นจริงๆเรื่องนี้จริงๆก่อนหน้านี้เดือนธันวาได้ประกวดมาแล้วที่เทศกาลดูไบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่ดูไบนะคะหลังจากดูไบก็มี feedback ที่ดีแล้วก็หลังจากนั้นก็คือรอตเทอร์ดัมก็เอาไปฉายประกวดเป็นไทเกอร์ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าคือก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยขณะนี้แล้วก็อีกอย่างคือเราก็มองว่าเราทำหนังในโปรเจกต์แบบนี้เราก็พยายามที่จะ
อืม
ทำภายใต้กรอบของโจทย์ที่เขาให้มาเราไม่ได้คิดว่าจะต้องไปถึงขั้นที่จะต้องไปเทศกาลอะไรค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้มี มาตรฐานไหมคะหรือว่ามีกฎเกณฑ์อะไรสำหรับแต่ละเทศกาลไหมว่าอ่ะหนังเรื่องแบบนี้น่าจะได้ ติดโผการประกวด หรือว่าแต่ละเทศกาลเขามีกฎกติกาหรือมีสไตล์ของเทศกาลนั้นไหม
จริงๆมันแล้วแต่นะคะอย่างเช่นปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเทศกาลหนังสั้นจริงๆเลยเนี่ยเขาก็จะเอาหนังคนรุ่นใหม่นะคะอย่างเรานี่ไม่ใช่คนรุ่นใหม่
ค่ะ
<laughs> ค่อนข้างจะเก่าคราวนี้คืออย่างเทศกาลพวกดูไบหรือว่ารอตเทอร์ดัมเนี่ยเขาจะมี section หนังสั้นที่คือเขาไม่ได้เน้นคนรุ่นใหม่เขาก็อยากจะได้คนที่แบบว่าทำอะไรที่อย่างถ้าไปดู
ค่ะ
line up เนี่ยที่ประกวดเนี่ยก็ไม่ใช่รุ่นใหม่เลยที่ประกวดกันด้วยกันอยู่นะแม้กระทั่งประกวดดูไบเราก็เจอแบบผู้กำกับที่มีชื่อเสียงที่เขาไม่ได้ทำเขาทำหนังสั้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่า
อืม ค่ะ
วิธีการมองเขาคงจะมองที่หนังมากกว่าว่าหนังเรื่องนั้นมันสามารถที่จะนำเสนออะไรในสิ่งที่เขาสนใจหรือเปล่าแล้วก็มันน่าสนใจแบบไหน
อืม ค่ะ
อย่างเช่นอย่างตอนที่ฉายดูไบก็ feedback ออกมาคือคนก็ คือจะเป็นเรื่องหนังทั้งเรื่องนะคะเพราะว่าวิธีการนำเสนอมันก็เป็นอะไรที่คนสนใจมากค่ะคือมีการถ่าย
ค่ะ
one take คือไม่มีการตัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราทำคนก็จะรู้สึกว่ามันได้บรรยากาศมันทำให้เรื่องราวมันเด่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนั้นส่วนหนึ่งที่ได้รับ
ค่ะ
feedback ส่วนอันที่ตอนไปรอตเทอร์ดัมนี่ทางคนที่เขาเลือกเขาก็บอกว่า มันมีความเป็นไทยเขาบอกเขารู้สึกมันมีความเป็นไทยแล้วก็วิธีการนำเสนอน่าสนใจแล้วก็เราคิดว่าส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่า
อื ม ค่ะ
เวลาทำงานด้วยเราอาจจะทำงานในเชิงที่เป็นเรื่องของ concept อะคือเราจะคิดอะไรแล้วมันจะเป็นแบบคิดว่าเราจะหาไอเดียอะไรในการที่จะเล่าหนังอันนั้นมันก็จะเป็นวิธีการแบบหนึ่งของการที่เวลาไปฉายหนังในเทศกาลเนี่ยเขาจะสนใจ
ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากเนื้อหาของเรื่องแล้ว
สำหรับหนังสั้นนะคะก็จะมีเรื่องแม่ที่ติดสายการประกวดนะคะสำหรับ
ค่ะ
Tiger Awards นะคะแต่ว่าหนังยาวเมื่อสักครู่เราคุยกันแล้วมีหนังไทย2เรื่องก็คือเรื่อง36นะคะกับเรื่อง
ค่ะ
Karaoke Girls ที่ติดโผสำหรับหนังที่มีความยาวสำหรับ
ค่ะ
Tiger Awards นะคะ
ใช่ค่ะ
ขอถามมาที่หนังยาวนิดนึงเมื่อสักครู่เนี่ยพี่นุชบอกแล้วว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้กำกับหน้าใหม่
ใช่
นะคะแล้วส่วนของเนื้อเรื่องล่ะคะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องประเภทไหนหรือเรื่องแนวไหนที่จะติดโผการประกวดเพราะว่าหนังไทยของเราเนี่ยได้รางวัลจาก Tiger Awards เนี่ยสายหนังเนี่ยนะคะหลายเรื่องนะตั้งแต่ Wonderful Town มาเจ้านกกระจอกที่รักนะคะ เป็นเพราะอะไรหนังไทยถึงได้รับรางวัล
คือถ้าดูจากเฉพาะเทศกาลรอตเทอร์ดัมเนี่ยค่ะข้อหนึ่งที่เขาเด่นในการถ้าเราสังเกตอันนี้ข้อสังเกตนะคะถูกหรือผิดอันนี้อาจจะต้องไปดูกันเองคือเราคิดว่าส่วนหนึ่งคือเทศกาลนี้เป็นเทศกาลสำหรับ
บ่อยจากเวทีนี้ ค่ะ
คือเขาต้องการอะไรที่มันเป็น ไอเดียใหม่ๆไอเดียมันอาจจะไม่ใช่เนื้อหาใหม่ๆแต่ไอเดียในการนำเสนอเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังส่วนใหญ่ที่ถูกคัดเลือกค่ะ
ค่ะ
มันจะเป็นหนังค่อนข้างจะมีลักษณะที่มีวิธีการเล่าเรื่องที่แตกต่างออกไปจาก หนังทั่วๆไป
อื
อย่างเช่น 36 นะคะที่เราเห็นอยู่หรือแม้กระทั่ง
ม ค่ะ
Wonderful Town เองหรือว่าเจ้านกกระจอกหรือแม้กระทั่งที่รักอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือวิธีการนำเสนอหนังค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
มีวิธีการที่นำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างออกไปจากหนังทั่วๆไปอันนี้ข้อหนึ่งข้อสองคือไอ้เนื้อหาหรือภายในมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องที่เล่าอย่างชัดเจนแต่สามารถที่จะ พูดถึงแง่มุมต่างๆอย่างเช่นแง่มุมโดยเฉพาะยิ่งและนี่คือข้อสังเกตส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
หนังที่สามารถที่จะสะท้อน ความเป็นไทยอ่ะบางอย่างที่ไม่ใช่ไทยแบบ
อืม
ไม่ใช่ traditional
tradition ค่ะ
ไทยที่เป็น contemporary ไทยที่ร่วมสมัย
ค่ะ
หรือไทยที่มันมีความเป็นconflict ของความเป็นไทยของการเป็นอุดมคติบางอย่างอันนี้มีข้อสังเกตส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงรู้สึกว่าบางทีเวลาเขามองหนังเนี่ยเขาอาจจะไม่มองเหมือนคนไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าสายตาคนยุโรปเขาจะมองหาอะไรที่มันอาจทำให้เขา คิดในเรื่องของประเทศภูมิภาคนี้ในแง่อื่นๆ คือเราคิดว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากมองหาหนังที่ นำเสนอวัฒนธรรมไทยแบบ traditional
อืมค่ะ
อาจจะมองหาความเป็นไทยในแง่มุมที่มันอาจร่วมสมัยขึ้นความนำเสนอสังคมไทยที่มันเป็นแง่มุมที่แตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่หนังประเภทนี้จะถูกเลือกมันก็จะมีมากขึ้น
อืม ค่ะ
แต่มันจะไม่เหมือนหนังแบบ พวกหนังที่เรียกว่าหนัง mainstream หรือหนังที่เล่าเรื่องแบบเพื่อความบันเทิงอันนั้น ก็จะมีกรอบมีการนำเสนออย่างอีกรูปแบบหนึ่งไป
ค่ะและแน่นอนนะคะเมื่อผู้กำกับได้คว้ารางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์ระดับนานาชาตินะคะก็จะมีชื่อชั้นขึ้นมาแล้วก็ได้เงินทุนด้วยนะคะเป็นเงินรางวัลใช่ไหมคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องของทุนก็ยังถือว่าเป็นปัญหาสำหรับผู้สร้างหนังอิสระไหมคะอย่างพี่นุชเนี่ยทำหนังอิสระมานานมากพอสมควรเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เงินทุนเนี่ยยังเป็นอุปสรรคสำหรับผู้สร้างหนังอิสระมากน้อยขนาดไหน
แน่นอนเรื่องใหญ่สุดนะคะตอนนี้แล้วก็ยิ่งตอนนี้ค่อนข้างจะเป็นปัญหาเยอะเหมือนกันเพราะว่า คือเราคิดว่าทุกวันนี้มันมีช่องทางอยู่
ค่ะ
แน่นอนก็คือโอเคทุนที่เราหาจากต่างประเทศทุนที่หาภายในหรือว่าทุนที่ยืมเพื่อนกันหรือว่าการใช้เงินสนับสนุนจากครอบครัวบางส่วนเนี่ยบางคนที่เขาเป็นที่เขาใช้กันอยู่แล้วก็พยายามคืนกลับไปเนี่ยมันก็ยังมีอยู่เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือว่า ไอ้ลักษณะแบบนี้มันจะอยู่ได้นานแค่ไหนไงเพราะว่ากระบวนการการหาทุนมันก็แข่งขันกันสูงขึ้นนะคะการที่มีตัวละครใหม่ๆคนทำหนัง
ค่ะ
independent มากขึ้นคนรุ่นใหม่ก็ทำมากขึ้นเพราะฉะนั้นการแข่งขันมันจะสูงขึ้น
ค่ะ
ท้ายสุดเนี่ยไอ้ระบบของการรับทุนมันก็จะทำให้ มันก็จะทำให้คนที่ทำหนังไม่แข็งแกร่งมันจะหายไป มันก็เป็นวัฏจักรนะคะโดยส่วนตัวแต่เราคิดว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเราเห็นได้ชัดตอนนี้คือมันมีการบูมของการทำหนังสั้นใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
หนังสั้นนี่ถ้าจะเป็นทางออกใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็รู้สึกดีอย่างเราทำหนังสั้นปีนี้ทำ3เรื่องเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าการทำหนังสั้นมันก็เป็นโอกาสใหม่ที่เราได้ฝึกฝนในการทำหนังอิสระของเราอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
ซึ่งเรามองว่านั่นก็คือช่องทางอีกช่องทางที่เกิดขึ้น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไอ้โอกาสแบบนี้ค่ะหรือการที่เราจะได้ทุนเพื่อจะทำหนังยาวเนี่ยมันอาจจะต้องยากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องอดทนมากขึ้น
อืม เพราะว่าจำนวนผู้สร้างก็จะเยอะขึ้นด้วยนะคะทุนอาจจะเท่าเดิม
ใช่ หรืออาจจะน้อยลง
หรืออาจจะน้อยลงนะคะ
<laughs> ใช่
แล้วอย่างเคยเจอไหมคะกรณีที่แบบมีทุนแบบดีลกันไว้แล้วแล้วสรุปสุดท้ายไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลง
ก็มีอยู่บ้างนะคะแต่ส่วนใหญ่อาจจะเป็นเรื่องของการ อาจจะเป็นการเอกชนมากกว่าอาจจะไม่ใช่แบบภาครัฐหรือว่าอย่างหน่วยงานต่างประเทศนี่ค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่า
อื ม ค่ะ
เมื่อไหร่ที่เราได้ทุนปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีสัญญามาว่าโอเคมีการ
คือได้แน่นอนเป็นลายลักษณ์อักษร
แน่นอนแล้วก็มีการแบ่งจ่ายยังไงลิขสิทธิ์เป็นยังไงมันก็จะมีการเคลียร์กันแต่อันหนึ่งที่เขาจะทำกันก็คือเรื่องการหาทุนในเชิงของ
ค่ะ
co-production เช่นหาทุนของใน investor ที่อื่นเมืองนอกมาลงซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องอีกแบบหนึ่งก็เป็นกระบวนการทางธุรกิจอีกรูปแบบหนึ่ง
ค่ะ
ก็น้อยก็ยากเหมือนกันมันก็ไม่ใช่ง่ายเหมือนกัน
แต่ว่าก็ไม่ท้อใช่ไหมคะหมายถึงว่าบางครั้งอ่ะดีลแล้วไม่ได้ตามดีลมีข้อจำกัดอื่นๆมากมายก็ยังรักที่จะทำหนังแบบอิสระต่อไป
คือเราโดยส่วนตัวเราชินแล้วมั้ง
เจอจนชิน
<laughs> คือไม่ได้ ชินแล้วเราไม่รู้สึกว่ามันคือปัญหาใหญ่อะค่ะเพราะว่าเราคิดว่าเราจัดการวิธีการทำงานได้แล้วก็เราใจเย็นขึ้น
อื
คือปัจจุบันคือสมมุติถ้าเป็นคนรุ่นใหม่จะใจร้อนเช่นว่าเมื่อไหร่จะได้ทำหนังยาวสักทีนึกออกปะแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ไม่เป็นไรได้ทำเมื่อไหร่ก็ได้ทำเราค่อยๆค่อยๆทำไปอย่างเนี้ยหนังยาวเรื่องล่าสุดก็ทำมา2
ม ค่ะ อ่า อืม
ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ยังไม่เสร็จเลยซึ่งก็เรารู้สึกว่าแล้วเราก็รู้สึกสนุกกับการที่บางครั้งปัญหามันทำให้เราคิดมากขึ้นเหมือนกันเช่นเราจัดการงานของเรายังไงมันทำให้เราตรวจสอบตัวเองมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ไม่งั้นเราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันได้ง่ายมันอาจทำให้เราไม่ได้ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอบถามนิดนึงค่ะนอกเหนือจากเรื่องของรางวัลนะคะที่เป็นเสน่ห์ของหนังสั้นนะคะ บางคนเนี่ยก็ทำหนังสั้นแล้วก็ไม่ได้ร่ำรวยนะพูดตรงๆแต่ว่าอย่างพี่นุชก็ยังเลือกที่จะทำหนังสั้นต่อเพราะว่าอะไรอะคะ
สนุกค่ะ
อืม
คือโดยส่วนตัวนะทำหนังสั้นสนุกกว่าทำหนังยาว
อืม
อย่างยิ่งอย่างที่เป็นโปรเจกต์แบบนี้ค่ะอย่างโครงการเล่าเรื่องโกงหรือว่าอย่างที่เคยทำกับTHAI PBS อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่ต้องคิดมากเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราทำภายใต้โจทย์แบบนี้ใช้เวลาทำงานแค่แบบคือเมื่อถ่ายยังก็
ค่ะ
2-3 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเรื่องนี้ถ่ายคืนเดียว เองอ่ะเราก็ค่อนข้างรู้สึกว่าเราจัดการง่ายแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราได้ลองอะไรที่เราอยากลองแล้วมันไม่ต้องรอนานเช่นเราไม่ต้องมารอจนกระทั่งเราต้องทำหนังยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นความชอบนะคะและที่สำคัญค่ะเมื่อมีเทศกาลต่างๆนะคะที่เปิดโอกาสให้กับผู้สร้างหนังอิสระนะคะก็ทำให้สามารถที่จะทำในสิ่งที่รักได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะคะวันนี้ค่ะศิลป์สโมสรขอขอบคุณคุณพิมพ์ปกาโตวิระขอบคุณค่ะ ค่ะนี่คือทั้งหมดของศิลป์สโมสรนะคะผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชน ติดต่อได้ที่เบอร์ 027902625-7 หรือที่ artclub@thaipbs.or.th ค่ะหรือสมัครสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ art ว่า CLUB วัก THAI PBS วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มึงเอาไปทำตกปะ มันจะพังแน่วะ
ไม่แน่ว่ะเพราะของอย่างนี้มันดิจิตอลอ่ะคือจะหายมันก็หายไปเลยอ่ะ
ไม่เว้ยมันมีอยู่เซตหนึ่ง กูไม่เคยให้ใครเลยกูมีคนแล้วแม่งถ้าเกิดกู้ไม่ได้มันก็จะหายไปเลย รูปมันก็อยู่ในนี้หมดเลย เสียดายเหมือนกันถ้าจะไม่มีรูปมัน หนึ่งสอง ยังไงอะ
ต่อให้เป็นปีที่แล้วกูก็จำไม่ได้